สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค Sniper ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครนนำมาเสนอกันต่อ ก็จะเป็นประเด็นของการบริจาคยุทโธปกรณ์ด้านการทหารให้แก่ยูเครนโดยเฉพาะ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการไปค้นหาเรือดำน้ำครับ คือในปัจจุบันนี้ครับก็ต้องยอมรับว่ากองเรือของยูเครนนั้น เรียกได้ว่าน่าจะล่มสลายไปเลยครับไม่มีบทบาทสำคัญเลยครับในแถบของทะเลดำ ในช่วงของสงครามนะครับรัสเซียนั้นได้ทำการไปบุกยังพื้นที่ท่าเรือสำคัญสำคัญของยูเครน จนกระทั่งยูเครนนั้นจะต้องมีการเข้าไปทำลายเรือรบของตนเอง เพราะไม่อยากให้เรือรบเหล่านี้นะครับตกไปอยู่ในมือของกองทัพเรือรัสเซีย มันก็เลยเป็นเหตุทำให้ครับบทบาทที่มาจากกองทัพเรือยูเครนนั้นแทบจะไม่มีบทบาทเลยครับในสงคราม ก็จะสังเกตเห็นว่าบทบาทในพื้นที่ทะเลดำนั้นส่วนใหญ่แล้วครับมันจะเป็นหน้าที่ของพวกโดรนกามิกาเซ่ ไอ้พวกยาน ยู เอ วี ต่างๆเป็นยานผิวน้ำหรือว่าจะเป็นพวกยานใต้น้ำไร้คนขับนะกลับมีบทบาทที่ สำคัญกว่าเรือผิวน้ำในฝั่งของยูเครน ในทางตรงกันข้ามครับ กองเรือทะเลดำของรัสเซียนั้นกลับมีบทบาทที่มากกว่า กองเรือเหล่านี้นะครับก็จะมีการผสมประสานกันครับตั้งแต่เรือ ตรวจการขนาดเล็กไปจนถึงเรือฟริเกต แล้วก็ยังรวมถึงเรือลาดตระเวนครับ แล้วก็บทบาทที่มันสำคัญที่สุดก็จะเกิดขึ้นนั่นก็คือเรือคอร์เวตกับเรือดำน้ำ เรือดำน้ำเนี่ยถือว่ามีบทบาทมากที่สุดนะครับคือรัสเซียนั้นได้มีการประจำการเรือน้ำดีเซลไฟฟ้าชั้นกิโลประมาณหกลำแต่ก็ต้องเสียหายไปหนึ่งลำต่อกรณีที่ยูเครนนั้นได้ทำการโจมตี ด้วยขีปนาวุธที่มาจากอังกฤษนะครับ Storm Shadow จนทำให้เรือดำน้ำของรัสเซีย ที่นำไปจอดบริเวณอู่แห้งครับ ได้รับความเสียหายไม่น่าที่จะซ่อมแซมกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม แต่ว่าทีนี้ครับเรือดำน้ำที่เหลือเนี่ยอีกประมาณห้าลำมันก็ยังคงเป็นพิษสงให้แก่ยูเครน เรือดำน้ำเหล่านี้นะครับเวลาที่จะดำเนินการโจมตีนั้นมันจะมีการดำน้ำไปยังพื้นที่ตรงไหนก็ได้ที่มองแล้วว่า มันมีมุมยิงที่มีความเหมาะสมกับเป้าหมายที่จะยิงออกไป เรือดำน้ำก็จะทำการยิงขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินนะครับเช่นพวกคาลิบ มันก็มักจะมีการปรากฏเป็นข่าวเป็นระยะระยะนะครับที่บ่งบอกว่าการโจมตีบนดินแดนยูเครนนั้นจะประกอบด้วยการโจมตีในทุกหลายส่วนนะครับตั้งแต่ในพื้นที่ทะเลดำก็จะมาจากเรือคอร์เวตหรือไม่ก็เรือดำน้ำครับ ทีนี้ปัญหาตรงนี้นะครับในฝั่งของยูเครนเนี่ยก็อยากจะต้องการแก้ไขปัญหามัน หนึ่งในความต้องการก็คือว่าพวกเขาอยากจะได้อุปกรณ์ ที่ใช้สำหรับการไปตรวจจับพวกเรือดำน้ำ โดยเฉพาะในพื้นที่ใกล้เคียง มันก็เป็นเวลาที่พอเหมาะพอเจาะครับที่รัฐบาลเยอรมนีนั้นก็อาจจะมีการตัดสินใจนะครับบริจาค เฮลิคอปเตอร์ที่มาจากบริษัทเวสต์แลนด์ ดับเบิลยู เอส หกสิบเอ็ด Sea King Mark สี่สิบเอ็ด จำนวน หก ลำให้แก่ยูเครน เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้นะครับก็จะถูกนำมาใช้ในภารกิจการค้นหาด้วย ยังรวมถึงการกู้ภัยด้วยครับ ยังรวมถึงได้รับการสนับสนุนที่มาจากเนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์เขาบอกว่าเขาอาจจะไม่มีเฮลิคอปเตอร์ไปช่วยเหลือยูเครน แต่เขาสามารถที่จะ support เรื่องของอะไหล่ครับ ให้แก่เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ได้ นั่นก็คือการบริจาค ก็จะเป็นความร่วมมือครับระหว่างนอร์เวย์กับเยอรมนี ที่จะทำการส่งเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทางทะเล เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นการไปเสริมนะครับพื้นที่การลาดตระเวนเหนือเขตทะเลดำ และก็ใช้ในภารกิจในการค้นหาการกู้ภัยก็ได้ครับ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเฮลิคอปเตอร์ Sea King Mark สี่สิบเอ็ด นั้นเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ผลิตในอังกฤษ และก็ถูกใช้งานโดยกองทัพเรือเป็นหลัก มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ได้รับบทบาทในการทำสงครามต่อต้านเรือดำน้ำ การค้นหาและกู้ภัย ยังรวมถึงภารกิจในการขนส่ง แต่ว่ากองทัพเรือเยอรมนีนั้นได้มีการดัดแปลงเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้นะครับให้ตรงกับมาตรฐานที่กำหนดเอาไว้ในการปฏิบัติงาน เฮลิคอปเตอร์ Sea King Mark สี่สิบเอ็ด นะครับก็จะมีการติดตั้งอุปกรณ์ขั้นสูงครับ เช่นพวกเรดาร์ อุปกรณ์การสื่อสาร มีการติดตั้งระบบนำทาง จี พี เอส ระบบนำทางเฉื่อย และก็ระบบตรวจการอากาศ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้นะครับสามารถที่จะเดินทางปฏิบัติภารกิจได้อย่างรอบรู้สถานการณ์ และมันก็มีระบบการสื่อสารครับที่ให้สามารถติดต่อกับหน่วยงานอื่นๆได้ครับ เช่นเครื่องบิน หรือว่าทางเรือ รวมถึงสถานีภาคพื้นดินได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีความน่าเชื่อถือ วัตถุประสงค์ก็คือการนำมาตรวจจับ เรือดำน้ำของรัสเซียนั่นเอง ก็คือการเฝ้าติดตาม เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้นะครับมันก็จะมีอุปกรณ์ เช่นพวกโซน่านะครับในการที่จะหย่อนพวกทุ่นโซนาบุยนะครับลงไปบริเวณใต้น้ำแล้วก็มีการเข้าไปตรวจจับ สิ่งแปลกปลอมที่มันเกิดขึ้นในแถบของทะเลดำ เมื่อทราบพิกัดแล้วครับ สิ่งที่มันตามมาก็คือการบุกเข้าไปโจมตีเรือดำน้ำของรัสเซียนั่นเอง แต่นี่ก็ถือว่าเป็นปฐมบทนะครับที่ยูเครนกำลังได้รับมอบเฮลิคอปเตอร์ Sea King Mark สี่สิบเอ็ด ไปเพื่อปฏิบัติการในการค้นหาเรือดำน้ำและก็ยังรวมถึงปฏิบัติการอื่นๆด้วยครับในการกู้ภัยหรือว่าการส่งกลับทางด้านของการแพทย์ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน